สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
กินก้อย
มากินอาหารหวานกินก้อยไข่มดแดงก็ตัวมัน
นี่พี่น้องก้อยไข่มดแดงใส่แม่เป้งจ้ะอารุ่ย อ่ะ กินมาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยมันบังมันสิกินสิ
มันตักบ่ได้
เอากินเลย มาเด้อมาเด้อน้องตูนเด้อ กินก้อยไข่มดแดงบอกกับน้องตูนไปนั่งไหมเนาะ นี่เด้พักกันกินไหมนี่ พักกินครับ
อันมาว่านี่ยังถูกกันอันนี้
ก็ดีเด็กก็ถือกันก็ดีเด็กก็นี่เด็ก ก็ดีเด็ก
มาแล้ว
อันฝนมันได้อันนั้นไม่พร้อมเด้เดี๋ยวบอกทัวมากินกับเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องบ่สุทุกคนจ้า กินก้อยไข่มดแดงจ้ามื้อนี้ถาดใหญ่แห้งบ่หมดดอกเบิ่งสถานการณ์เดี๋ยว
บ่เบิดปอนมาทางนี้แล้ว
เริ่มตูนเด้อ เอาคำนี้ คำนี้ให้พี่น้อง
ไอ้คนไม่กิน
มันจะกินจับให้ไม่เปียก
กินได้สบายเลย ยิ้มได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
หอมหอมกว่าขวดเนาะ
ลูกภายนอกคือมันหนาตีแค่นอก กินลูก
กินนมยิ้มยิ้มเปื่อยๆได้สิ
อืม คุณจะไปเสียหายอยู่เนี่ย
อร่อยไหม อร่อยมันดื่มเนาะ เอาทาง หรือเปล่า ใช่ไหม
คนตัววายเหมือนมันออกไปงานข้างนอกเด้อเนาะแล้วเราปกติออกไปงานข้างนอกตอนนี้ ฝนตกหมดไปแล้ว
อยู่แต่ในบ้านได้ดีเดี๋ยวมันจะขาว ส่วงปีโคมาแห้งขาวขาวปื้อเลย
เอาเลยจ้ะ
มันเปลี่ยนไหม มันเปลี่ยน เอาชี้ไปเรื่อย
มันเป็นเมียนของไปอย่างนี้
เนาะ มันกินจะบอก ให้มีผักไม่หอมมันเสีย
บอกกินกี่บอกว่า แม่เป็นเช้าล่ะก็เลย นอนสบายก็เลยเช้าตาเที่ยว
หาปื้อเนี่ยว่ะ
จะมาหลอกปากก็ได้ว่า
ผักมาเป็นสวนนึกเอาพี่น้อง
ถ้าไปได้บอกว่าผมเห็นเลยเอ้ยคุณอาจจะว่าที่เดิมเป็นยังไง
<laughs>
ทีนี้ สิเมื่อยปานใดคือเอาลูกให้
ทำไมผล
เขาบอกว่าลูกนอนก็
เจ็บสอง
มาเถอะมานั่งก่อนนี้เข้าไปนั่งข้างห้าง
นอน
เอาไปนั่งห้อง นั่งผลกลับมาเลยพี่น้องเลย บ่ได้เรียน
หอมแผลหอมนม ผมไผเนาะคือว่าหอมแผลเนาะ
เริ่มปิด ไป
นมไผมาหอมแผลเนาะหอมแผลเนาะมาหอมแผลเนาะ หอมปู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 เลย
ก็คือ
เผ็ดอยู่แล้วเนี่ยเบาเผ็ดเนาะ เผ็ดนะตอนพริก ตอนพริก
สั่งแต่สั่งคนเด้สั่งคนหน่อย เฮ็ดไหนดูขนาดนั้นขนาดคักขนาด
เพราะนั้นบ่เผ็ด
นั่น มันเพียงว่าแดงให้เราอีก
เด้พี่น้องเด้
มากัดแล้วกว่า
เอา
โอ้ย ว่าแล้วก็ฝืนไว้เถอะ
ให้กินเผ็ดเนาะ
หากินขายไปเนี่ยมันจะพักหลายเถอะ
อ๋อติดทิพย์โอ้ติดเสือกระดาษ
ไข่คนเดียวลงกำ
ติดไปติดทิพย์ โอ้
ใครจะก็มาใคร
ติดไปเสือติดทิพย์อะไร
มีเพียง
ก้อยไปว่าใส่ปลาแดกก็เพียงเด้อ ใส่ปลาแดกก็น้ำปลาหน่อยนึง
น้ำ
เราบอกว่าพ่อเนี่ย
ไก่แล้ว
ไปเอาหน่อยไป ผลแบบพวกคุณเก่ามา ไอ้พี่น้อยยางแสบไปได้ยางมากเลยเนี่ย พวกคุณเก่ามา เพราะว่าทางนึงมันได้กินเนี่ยนะที่ทางนี้ พักหนึ่งไปพร้อมเข้ามา ไอ้พี่น้อยกินมาเป็น
มาหน่อยเสือ
พอทำยังไงไป
มันยิ้มเลย สั่งคนนี้สั่งคนหน่อยยิ้มซื้อข้าวเปิดเผยแม่ว่ะ
แซ่บมาเด้อ เด้
จะว่าจริงป่ะ
แน่แน่แน่ เอานี่กินบ่นี่
จะว่าจะว่า
กินบ่นี่กินบ่นี่ แบ่งกัน แล้วเลย เห็นยัง ย่อม ย่อมมัน ฟังท่านได้กินเนาะ ดีนะบ่เพิ่มพริกเลย พ่อยังจ้ะ
โอ้
เดี๋ยว แล้วก็ ไม่ได้กล่องเลย แบ่งกันพี่น้อง ซ้ำท่านได้กินเบิด แบ่งก็ กินว่าฝนเห็นจับให้แม่ดู
มากิน
มือจับมัน ถือนี่ไป มาคอยกินเลย ก็บอกแล้ว ก็บอกเพิ่นแล้ว อันนี้ใส่
ครับ
เอาใส่เอาเก็บใส่นะผักกระโดน เอาเดี๋ยวขอสิกิน ผักกระโดนเก็บใส่
อันนี้ใส่น้ำบ่
บ่ผักกระโดนอันนั้นเป็นผักกระโดนนี่สิ ผักกระโดน
นี่ดิคน
เก็บใส่ผักกระโดน มา มันก็แพรวาจะทีนี้ น่าสุนั่นอิ่มแล้วต่อให้ อันนั้นแบ่งให้เพิ่น บ่ให้พี่น้องญาติกัน
อะไร
มาบดีกล่องก่อน
คนบ้าเลย
อ่า อันนั้น
โอ้ยอันเบอร์เอ
โอ้เนาะ
ครับสวัสดีครับอิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้กินบ่เบิด
เบอร์เอสเบอร์เอส
บ่สมเพาะบ่สมใจอยากพี่น้อง
อยากทำงาน
ทางมาเนี่ยบอกของไปเขาเถอะ
เอาไปอยู่ไหน
เนี่ยว่าจะไปยืมเงินเขาไปยืมแล้วก็เดี๋ยวเลย
ถูกนี้ให้เขาโอนให้พร้อม
เอา
เขาไปเดินทางก่อนเดี๋ยวจะยืมไว้ไว้นะ พอดีไหมนี่พอดีตาเลย โอ้ยมันใส่คนละมือแล้ว
มันต้องมือข่อย
นะ
ดูเดี๋ยวพอได้ฝ่ามืออันนี้มันอยู่ทางไหน
ผิดทาง
โอ้ย ฉลาดเชี่ย เออพอดีมือเล็กหน่อย
เฮ้ยนึกว่ามือข่อยพอดีจ้ะ
ก็ใส่ไม่ถูกนิ้วเนาะมันใส่สองนิ้วอันนึง
มาถึงมันติ่งพอดีเนี่ย
เอามันหน่อยสุดแขกอีกไปจะกินอะไร อันนี้มือสำหรับมือใหญ่ พอดี จับ อ่ะเก็บ ไหนไหนที่ไปเดี๋ยวที่กลับมาที่มาที่เก็บขวดถุงใส่ถุงไปเวียนห้องซะเด้อ
เนี่ยของเขาเลย
จ้ะ
ว่าเฮ้ย
อันนี้ไว้เวลาใส่เก็บประโยชน์ขยะย่างกับทุนปั๊บก็เฮ้ย มือเนี่ยไม่สกปรก มานะคนนะพบยังมา
เนาะ เอาออก แล้วก็ปกเนี่ยจะไปจับหน้าอยู่โอ้ย
เป็นอย่างน้อทั้งนั้นน้อ ป้าป้าครับผม
ไอ้เอ้ย ไอ้นุ่นชยัง
แม่บอก
อย่างวะ
แซ่บเผ็ดพอ
พวกขนอนผักกาดเท้าสวยนะพวกผักสลัดสวยเว้ย ฟังเชื่อแหละเออเว้ยมาแล้วเนาะ
สตอสตอสตอ
น้องกำลังจะกินนม
เดี๋ยว ที่มือนะครับ
น้องตื่นแล้วดิ
ที่มือนะครับ
โอ้ยอยากกินนี่อดใจอดใจ ฟังเด้อฟังแล้วจ้ะขอสิบอกให้ฟัง
เดี๋ยวหาหมอนก่อน เดี๋ยวหาหมอนก่อนที่นอนฟัง
เจ้ามาไทยได้ตั้งแต่6 เดือนก่อนว่าจะเงินกับตั้ง6 เดือน 7 เดือนนี่แหละ หาเงินเหลือเลย หาเงินเป็นของน้ำเติมปั๊บอย่างหน่อยก็ให้ได้6 เดือนตามบ่บอกดีๆนะ เลยกินมาเอื้อเฮ็ดปิดเฮ็ดปิดปิดน้องนะจ๊ะน้องบอกว่าน้องสิมาขายส้มตำนี่ ตายแล้ว
ให้หน้าบ้านนะคะอยู่แล้วนะ
น้องบ่ได้ขายส้มตำสิมาขายส้มตำขายส้มตำคือว่าขายกิน
ยิ้มเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือเก่าจ้ากดกระดิ่งน้ำจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ